สบายดี เพิ่งอากา สบายดีสบายดี pherng akoy
สบายดีสบายดีอาริต้าสาวผมยาว
มื้อนี้ทุกคนหลังจากที่แกล้งเฮ็ดละโงกมาให้พอเนาะมื้อนี้เฮาสิมาอัปเดตอาการเนาะ เอฟ ซี บอกว่า อัปเดตแล้วก็ให้พอเรามาเบิ่งว่าเป็นแนวใดแน่เนาะ มื้อนี้เฮาก็เลยแบบว่า
มาถ่ายคลิป
เห็นเรายิ้มแล้วก็ก็เลยแบบบ่เมื่อยเลยหั้นนะ
โปรโมทแล้วเราก็เลยถ่ายคลิป
เราไข้กว่าเก่าเออเฮาก็เลยถ่ายคลิปเนาะตอนมื้อเราเป็นแบบเมื่อยอะเลียรอบ่กล้าถ่าย เห็นเลยจะเป็นอะไรบ่คัก ก็เลยว่ามาถ่ายเอาตอนเราแบบไข้แน่เนาะ
ลูกแม่จ้ะ
มาถามว่ามื้อใดเราสิ
ลูก
ออกแต่โรงหมอบ่หรือว่าเป็นอะไรบ่
ลูก
สิไปถามแล้วเนาะว่าเราไข้สำได้แน่แล้ว
อย่าง
เด้อทุกคน แล้วก็เออมีกำลังใจจาก เอฟ ซี เนาะ ที่ว่าพระอาจารย์อยู่ฝั่งไทยเบิ่งนี่
เออยัง
ลิตาเฮ็ดยังอะนะ เฮ็ดเอาๆแดดๆเฮ็ดไว้ด้วยฮะ
เออ
เอาขึ้นสูงๆเลย
ก็นี่บอก
อืม
เร็วคือนี่
เอาแล้ว
น่ะ <laughs>
<laughs>
เออเรายิ้มแล้วดิ
คือเราเลย
เรายิ้มแล้วเราก็แบบอยากถ่ายเนาะ
อืม
เออ นี่นะ
ดีแล้วพอดีกว่า
เราก็ไข้กว่าเก่าว่าบ่ดีกันเนาะ
ใช่กว่าเก่าแล้ว
มันเริ่มสิเป็นปกติแล้วเราก็ดีใจเนาะอันนี้มานอนอยู่ห้องหมอก็ประมาณ
ก็คือแล้ว
ห้าวันหกวันไปเลย
ห้า
หก
หกหกมื้อแลง สบายดีนะแม่สันเดย์
สบายดี
บ่ได้ต่อ พอปูเป็นจังได เออสิเพิ่นถือกันเนาะ
อ๋อทีมเดียวกัน
พอปูเขาได้แล้ว
เด้อสิมาอัปเดตแล้วก็สิให้เล่าๆว่าเป็นไปได้เนาะ เอฟ ซี ก็มีการแนะนำอาก้อยพาพ่อมาฟังไทยบ่มาป่วยอยู่พี่อยู่มุกพี่วันนี้นะข้ามไปมันยากมันไกลว่าซั่นซะก็เลยว่าให้หมอติดตามจะพาเราเมื่อเฮือนเราก็ จักสิเมื่อยยังนอนนอนอยู่เฮือนก็เฮ็ดงอบแงบงอบแงบมื้อนี้เนาะเออ
สบายดี
เออนี่ก็คือพอกเนาะเนาะหลังจากที่ห้าหกวันหมอใส่ยาให้แบบเต็มที่ว่าซั่นซะใส่เต็มสูบหมอก็ได้เนาะเออ
นับบ่ถ้วนเนาะมาจากธง
นับบ่ถ้วนเนาะทงยากับสโลมซำนี้แหละ
หลาย
ใส่ประมาณ
ยากันเสือ
ฮอดบ่สิบปองบ่บ่
โอ้ยกว่า
กว่าสิบ
มือ
เจ้า
ปองเนาะ
มือมือละหาผมไปจ้ะ
อืม
แนมเบิ่งมื้อนี้ก็เอออาการดีขึ้นเป็นจะได้อาการตอนเป็นหั่น
มือสอง
เอฟ ซี ว่าอัปเดตอาการเบื้องต้นนี่หั่นดีหั่น
แต่การเป็นมันก็เริ่มเมื่อย
เว้าดังๆเบิ่ง
เมื่อยแห้งหลาย
เออเมื่อยแห้ง
จอย เมื่อยกินข้าวก็บ่ได้เดี๋ยวนี้กินข้าวก็ได้แล้ว
กินข้าวก็ได้แล้ว
เมื่อยก็บ่เมื่อยปานใด
เมื่อยก็บ่เมื่อยปานใด
ธรรมดา ใครกว่าเก่าอหลี
อ่ะฮะ
เวลาย่างเข้าห้องน้ำเด้เจ้าก็เล่าไป
เวลาย่างเข้าเข้าห้องน้ำก็บ่ได้เมื่อยคือแต่เก่า
อ่อนอ่อนเพลียอยู่
อืมลุกผ่อนลงแต่เก่า
แต่เก่าได้สะ
จนหันใจเศร้าหอบ
เวลาเราเข้าห้องน้ำเราสิแบบหายใจเศร้าหอบหอบ
อืม อืม
เสาร์นี่บ่หมอนวดได้เจ้า
มาบ่เช้านี่
ทานอ่อนเพลีย
เสาร์นี่เนาะ
เออเช้านี่มอเห็น
อืมตามหมอมันเนาะ
อืมท่านหมอนวดให้ประมาณ
ไล่
สองสามบาทจะตัวแตก
<laughs>
<laughs> พอตัวแตกหมอว่าเด้อพอกับเจ้าอยากไปขี่ก็ไปขี่เด้ออย่าอัดอั้น <laughs> หมอจะบอกว่าเจ้าไปขี่เด้อเออ
ไปทาย
โอ้พอให้ใหญ่ยังถ่ายอยู่
อืม
บ่อดดอกขอ
พอกับโบดเนาะเดี๋ยวนี้หันเราไปเหี่ยวยังเหี่ยวใส่ส่งแล้วนะความขืดเอา
ไปบ่ทัน
กั้นเหี่ยวยังบ่ได้เลยความว่า
เรามือนะว่า
มือนาริตาเข้าห้องน้ำ
นำเลตาโอ้
เนาะกำลังเข้าห้องน้ำประสบพร้อมกันนะนะ
ประสบ
อาริตาเข้าก่อน
อืม
และเฮาว่าว่าหาเด้อเงี่ยงและเฮาก็แล่นออกไปเหี่ยว
พอหาปวดเหี่ยว
อืม
ริตามาเข้าห้องน้ำอยู่พอปวดเหี่ยวแห้งจนเหี่ยวใส่ส่ง
อืม
ลืมเงี่ยงว่าเงี่ยงอยู่ทางหลุมเนาะเอออาการเราก็ไข้กว่าไข้กว่าเก่าเนาะตอนนานาซี หน้าแลตาใต้เนาะ
แม่นน่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้มีชีวิวันแด
เดี๋ยวนี้มีชีมีวันมีแห้งขึ้นหน่อยนึงหมอกะสิซอยขึ้นซอยขึ้นซอยขึ้น
แห้งกว่าเก่า อืม
ซอยแต่ละน้อยมื้อได้จะสิออก
ความคิดว่ามื้ออื่น
ความคิดว่ามื้ออื่นแต่ว่า
อืมว่าเพิ่น
มื้ออื่นคือสิบ่แม่นพุ่นล่ะ
คันเพิ่นสิพร้อม
เออ เจ้าหันพร้อมบ่
บ่หมอหมอเพิ่นก็เบิ่งอาการ
ก็จังว่าเบิ่งสภาพมันเนาะหมอว่าโอ้ออกได้แล้วพอเอ้ยก็ออก
อืม
เอาไปซักยาอยู่ภายนอกอีก
เป็นแห้งอะไรได้กันคนบ่ฮู้ทางบ้านฮะว่าพอเป็นค่อยๆที่แท้เป็นบางแห้งๆคันเป็นบ่แห้งเฮาพาเมื่อเฮือนแล้วเฮาบ่พาอยู่ซ้ำแบบนี้
อืม
อยู่จนห้าหกวันเนาะแล้วก็คือเฮาอยากบอก เอฟ ซี ว่า เออ มีพระอาจารย์เนาะที่เพิ่นส่งให้กำลังใจพอพระอาจารย์จากฝั่งไทยเนาะอาริตา
กระเป๋าด้วยค่ะ
เออ จะเว้าแน่
พระอาจารย์เพิ่น แสนหาให้เพิ่นว่า อยากส่งกำลังใจให้พ่อ
อืม
เพิ่นก็บ่อยากให้ออกนามดอกแต่เพิ่นบอกว่าเป็นพระอาจารย์อยู่ฝั่งไทย นี่ในถุง
เฮาถามว่าออกน้ำบ
อยู่
่ แต่ว่า
บ่ประสงค์
เพิ่นบอกว่าบ่ออกน้ำก็อย่าอันนี้ก็คือ เอาไปให้พอเด้อเราว่าว่าเป็นกำลังใจให้เด้อสู้ๆ เอฟ ซี หลายๆคนเนาะ แล้วก็เพิ่นก็ ส่งกำลังใจมาเล็กๆน้อยๆแล้วว่าเนาะ ก็คือเงินก็ เท่าไรก็อีหนู
สามพันบาท
อ่ะ สามพัน บาทพันห้าร้อย
อันนี้ก็เข้า
สามพัน บาทได้ทุกคน เอ้ย
เออ
เออ นี่เนาะทุกคน พอให้เออ <laughs> พระอาจารย์ให้กำลังใจเล่าเออเห็นเรานอนแบบไข่กันสามพัน
สามพันบาท
บาทเนาะเพื่อมีกำลังใจว่าซั่นซะ
ในคายุคายาว่าสิจ้า
เออให้ขายงขายาบ่เอ้า
เอาเอาหน่อยขอ
อ่าขอขอขอบใจเด้อพระอาจารย์
เออขอบใจเด้อพ่อ ขอบใจ
เพิ่นเป็นพระอาจารย์อยู่ไทย
เด้ อ ผู้ข้าก็ขอให้ดีเด้อพระอาจารย์ก็ให้มีความสุขความสบายกายให้มีอายุมั่นขวัญยืนเด้อพระอาจารย์ผู้ข้าก็ดีว่าหายไวๆนี่สาธุ
อืม
อืม
นี่เราให้กำลังใจเนาะ
เออ
เอฟ ซี กับเม่นหลายๆแบบเป็นห่วงแบบให้กำลังใจกันฮะส่งข้อความมา
อืม
ทางคอมเมนต์บอ
ทางไลน์
ทางไลน์บอแต่เฮาก็บ่ได้ตอบเนาะเพราะว่าบ่มีเวลาสักจักสิเฮ็ดใดๆนอนอยู่ในนี่ก็
Facebook จนเมื่อย
จักสิเฮ็ดหยังดี แยกเส้นประสาทเฮาอยากออกจากโรงหมอไวๆนะเพราะว่า เบื่อ
อยากไปบ่อนอื่น
อืมเบื่อบรรยากาศโรงหมอ
อยากให้พอดีไวๆแล้วก็อยากออกอยากเมื่อบ้าน
อืม
อืม
ไปนั่นไปนี่จึงสะดวก
เขาก็อยากไปหาถ่ายคลิปทางอื่น
ถึงอย่างให้ผู้อื่นเข้ามานอนตั้งอีกแทนอีก
ดู อยู่โรงหมอนี่ก็ อยู่โรงหมอนี่ก็แพทย์หมอเพิ่นช่วยเหลือเต็มที่
แม่เพิ่นบ่อายเนาะ
เอาบ่มักเข้ากล้อง
มามามา
โล
มาขอบใจพระอาจารย์นะ
อาใจพระอาจารย์เด้อที่ส่งแห่งใจมาให้ซุ่ม พวกขาน้อยที่เข้าโรงหมอยามเจ็บป่วย
อืมซอยยุบซอยยา
ซอยยุกซอยยา ขอบใจหลายๆขอให้พระอาจารย์มีความ
สุขกายสบายิใจแล้ว
เจร ญสุขกายสบายใจ
อืม
ตลอดไปเด้อจ้าตุ ขอบใจ
นี่แหละทุกคน เฮาก็ขอบมกขอบหอหลายๆเด้อพระอาจารย์เด้อ นี่ก็คืออัปเดตอาการเราดีขึ้นแล้ว
เออพระอาจารย์ก็นั่งไว้สิได้ก็ได้
ตอนเรานาแลตาใต้ฮะ เฮาบ่ได้ถ่ายอยากถ่ายลงอยู่ เอฟ ซี ว่า อัปเดตอาการพอเบิ่ง
นะ
แต่ข้อยก็บ่ได้ถ่าย
ลาตาตาย
ถ่ายแต่ถ่ายคร่าว
ถ่ายพอขาวๆอยู่นอกแล้วก็กินข้าวเนาะกับแม่ก็บ่มักเข้ากล้องแน่ เนาะ
อืม
แม่นบ่พ่อ
ๆกินแกงเห็ด
มา
เออ
เด้อ
อันนี้ก็คือแกงเห็ดอลิตาแกง
โอ้ก็บ่ถึกห้องถึกห้อยลูกเอ้ย
อื ม
แต่ว่า
พังไปเลยว่าพังไป เมื่อพัก
กินได้ไหม
กินอยู่
นะ
กินก่อนได้หนึ่งเด้อเพราะว่าเราก็ยังบ่ทันได้กินข้าว
เราเนี่ยเนี่ยแต่เก่าเรานอนเศร้าอยู่
อืมแต่เก่าใครอยากยิ้มมันเป็นตายิ้ม
กลางคืนก็นอนบ่หลับ
เดี๋ยวนี้มันก็ยิ้มได้แหละ
เราลูกมาเงาะจับอะไรเนาะ
เออข้าวก็กิน
นี่นะ
นมก็กิน
นี่เงินสามพันบาท
ไปฟังคุณเนี่ย
อืม
กินข้างคุณเนี่ย
เห็นบ่
คำนั้นไปบ่
อืม
เขาเห็นหน้าปก
เข้ามา
นี่
พอเลยเห็นอยู่บ่
เห็น
เห็นบ่พอ
ยิ่งหัวไม่
เห็นเห็นเห็น
เอ
พอ
อ อ้าวซันเดย์กับประกอบส่วนอีก
ฉันได้เห็น
หนึ่งพัน บาท อ้าว เออเพิ่นก็ส่งให้กำลังใจขนาดอยู่ฝั่งไทยยังส่งกำลังใจแบบนี้เห็นบ่ขนาดบ่ได้อยู่ไกลกันได้นี่
นั่นแหละ
คนละแบบว่าคนละเชื้อชาติได้นี่เราชาติไทยเฮาชาติลาว
คนละพระพระ
เออเรายังให้กำลังใจเราคนใต้นี่แบบว่าอู้ให้กำลังใจดีขนาดนะ คนลาวก็คือกันคนลาวซอยกดไลค์เฮา ซอยเป็นน่ะก็ดีใจแล้ว ยังบ่ได้กินข้าวได้นี่เนาะ กินแต่
กินแต่ตอนนี้
กินน้ำมันอิ่ม
กินแต่ยังก่อน
เซโน
กินแต่ยูเซโน่ปุ๊
กินจะจับกินจะแซ่บ
กินจุกกินจิก
แม่ไป
กินจุกกินจิก
กินจุ๊บจิ๊บ
สุดนี่จะคลิปแหละ สี่คลิป
สาม
สี่ สี่คลิปแล้วได้เด้อ
ห้า เอ็ด
นี่แหละเราก็จะดีแล้ว
เอ็ด
บ่มืออื่นกับมือฮื้อพู้นแหละเนาะ
เจ็ดเจ็ดห้า
เฮากับมื้อนี้ก็เข้าไปเชโนไปฝากเครื่องว่าจะไปซื้อทุเรียน มื้ออื่นสิไปมอบทุเรียนให้พระอาจารย์สมนึก ทั้งอันลูกศิษย์เพิ่นที่อยู่ในวัดทั้งจัวน้อยเณรน้อย
องค์เดียวกัน
องค์เดียวกันบ่ เออพระอาจารย์องค์เดียวกันได้เราทั้งเอาให้ทุเรียนเนาะจักพันก็สามพัน
สามพันบาท
ชื่อทุเรียนไปอัน
ถวาย
ถวายอันจัวน้อยแล้วก็นี่ แล้วก็
ยา
อาญาแหละ มืออื่นเนาะเพราะว่ากระเจ้าเอ้ากระเจ้า เพิ่นเฮ็ดวัด นะเพิ่นซ้อมซ้อมวัดนั่นแหละ
นะ
ก็ ยังแต่โบกอะไรเอากระซอยเพิ่นเนาะ ซอยเป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี ฝั่งไทย ใส่ความดังให้เป็นประโยชน์ ใครกลัวถ่ายคลิปไร้สาระแบบพวกเฮาไปวันๆหล่อเลยเลยจะถ่ายยังถ่ายลงตลอด นี่เนาะทุกคน อันเฮาก็อยาก ขอบใจอันพระอาจารย์ทางฝั่งไทยเนาะ ที่ช่วย support เฮา เป็นจำนวนเงิน สามพัน บาทเนาะที่ให้กำลังใจพอ เฮาก็บ่ฮู้สิเว้าหยังขอให้พระอาจารย์จงมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้พระอาจารย์มีแต่ความสุขความเจริญเนาะ เฮาสองคนก็สิได้ลาไปก่อนเพราะว่ามันดึกแล้วบรรยากาศโรงหมอเดี๋ยวเฮาสิถ่ายให้เบิ่ง
เงียบกริบ
เงียบกริบ นี่ เบิ่งเด้อทุกคน
ห้องเย็น
ฮะ
ห้องเย็น
ห้องเย็นทางไหน
เนี่ย คน นี่คือห้องเย็น นี่บอลนางลิน นั่นคือห้องเย็น
แม่นอีหลีบ่จัก
จักปอให้สิ
เนี่ยทุกคน นี่เนาะบรรยากาศโรงหมอตอนดึกๆว้า
ร้อนมันเตียงให้ น่ากลัวไหมเตียง ไม่อยาก น้ำตาบ๊ายบาย